ส่วนการวิเคราะห์การเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดทางด้านของคุณชินวรบุญยเกียรตินะคะซึ่งเป็นรองประธานวิปรัฐบาลแล้วก็เป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์มีการวิเคราะห์การเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น่าสนใจคุณชินวรบอกว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์จริงแล้วก็อยู่ในวงการการเมืองมานานเนี่ยมองว่าตอนนี้รัฐบาลอยู่ในช่วงการแก้วิกฤตของประเทศแต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีผลงานจับต้องได้มีการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนายกยังไม่มีปัญหาเรื่องของการทุจริต
ครับ
ส่วนสภาโอเคอาจจะมีสสที่ทำให้สภาล่มแต่ว่าประธานสภาก็คุมเกมได้ดีส่วนประเด็นการยุบสภาเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันมีความขัดแย้งในสภาเกิดขึ้น หรือมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกที่จะต้องตัดสินว่าโอ้โหอันนี้มันแบบรุนแรงขนาดที่ว่าต้องยุบสภาแล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชนหรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาเนี่ยนายกก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสกลับมาได้อีกแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่วิเคราะห์ก็คือว่าถ้ายุบสภาก่อนกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการผูกคอตายทางการเมืองซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่นิสัยของคนที่เป็นผู้นำยกเว้นจะโง่จริงๆถึงจะยอมยุบสภาก่อนที่กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งจะเขียนเสร็จ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าจะอยู่ครบแปดปีที่เป็นประเด็นทางการเมืองหรือเปล่าเนี่ยนะคะคุณชินวรคุณชินวรมองว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่ประเด็นวิชาการและหลักกฎหมายมากเพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่มีเหตุต้องยุบสภาแน่นอนค่ะ
ครับ คือคุณชินวรบอกด้วยว่าที่ออกมาพูดเนี่ยก็เพราะว่ามีการวิเคราะห์ของนักวิชาการบางคน
ค่ะ
ที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการยุบสภานะ ว่าจะตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป อันนี้คือที่คนมาวิเคราะห์
อืม ค่ะ
ว่าจะยุบสภาตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปคุณชินวรจึงบอกว่าเฮ้ยวิเคราะห์อย่างเงี้ยมันไม่มีข้อมูลอะไรสนับสนุนเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้ายุบสภาก่อนกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเลือกตั้งซึ่งจะเสร็จเนี่ยประมาณเดือนสิงหา ก็จะเป็นการผูกคอตายทางการเมือง
ค่ะ
ไม่ใช่วิสัยของผู้เป็นนายกนะฮะอันนี้คุณชินวรบุญยเกียรตินะความนิยมมีขึ้นมีลงแต่สุดท้ายแล้วการแก้ไขปัญหาปัญหาตอนนี้มันหนักกว่าทุกยุคหรือเปล่าล่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วการแก้ไขปัญหามันผ่านวิกฤตมาจนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าบ้านเมืองไปรอดไหมแล้วนั่นผู้นำที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยจะตัดสินใจ แต่ตอนนี้ไม่เห็นข้อมูลที่มันแน่นหนาว่าจะมีการยุบสภาเลย
ค่ะ
มีแต่การพูดกันเองของกลุ่มคนที่อยากจะให้มีการยุบสภา
อืม
คืออยากให้มีการผลัดเปลี่ยนอำนาจบ้างเท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่คุณชินวรบุญยเกียรติ ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้มีการประชุมสภาแล้วก็มีการอภิปราย แล้วก็มีการพูดกันกลางสภาจำได้ไหมตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ว่านายกแจกเงิน อยู่ๆก็มีสสพูดขึ้นมาที่ประชุม
คุณวิสาร
นายกแจกเงินนี่อยู่ชั้นนี้นะจำได้ไหม
แล้วมันมีภาพที่บอกว่ามีคล้ายๆกับบอดี้การ์ดอะที่ขนกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆอะและสุดท้ายไม่ใช่เงินอะ
เออ ครับ ในที่สุดหลังจากที่มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว
ค่ะล่าสุดมีผลออกมาแล้วนะคะวันนี้คุณหมอสุกิจอัตโถปกรณ์ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะมีการแถลงข่าวบอกว่าหลังจากที่คุณชวนหลีกภัยนะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้คณะกรรมการก็มีการไปเชิญคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์ซึ่งเป็นสสที่เปิดประเด็นเรื่องนี้มาให้ข้อมูลไปเชิญบุคคลที่น่าจะเป็นประโยชน์มีทั้งจากฝ่ายผู้ถูกกล่าวหา
ครับ
ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาฝ่ายผู้กล่าวหาแล้วก็ฝ่ายที่เป็นกลางประมาณสิบคนเข้ามาให้ข้อมูลมีการตรวจสอบรวบรวมข้อมูลการเดินทางเข้าออกในอาคารรัฐสภาจากพยานหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องไม่มีประจักษ์พยานหรือพยานแวดล้อมเพียงพอนะคะที่จะฟังได้ว่านายกรัฐมนตรีได้จ่ายเงินให้กับสส ในการลงคะแนนไว้วางใจให้กับนายกรัฐมนตรีตามที่คุณวิสารกล่าวอ้างค่ะ
ครับ คือรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ค่ะ
ตามสถานที่ต่างๆภายในอาคารรัฐสภา แล้วก็ตรวจสอบวิเคราะห์จากข้อมูลพยานหลักฐานที่มี
ค่ะ
ฟังได้ไหมว่านายกจ่ายเงินให้สสเนี่ยมันมีหลักฐานมีพยานไหนไหมที่สนับสนุน
ค่ะ
นะคณะกรรมการสอบแล้วสอบอีกสอบมากกว่าสิบราย
ค่ะ
จนในที่สุดมันไม่มีหลักฐานน่ะ
ค่ะ
ประจักษ์พยาน พยานแวดล้อมหลักฐานต่างๆที่จะมีน้ำหนักว่า นายกจ่ายเงินให้สส
ซึ่งพอมันออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนักข่าวก็จับจ้องอ้าวงั้นคุณวิสารโกหกเหรอแปลว่าเป็นสสพูดเท็จในสภาได้ยังไงก็ไปถามคุณหมอสุกิจว่าแล้วจะฟ้องกลับไหมคุณหมอสุกิจก็บอกว่าคือคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยไม่ได้มองไปถึงขั้นนั้นนะคะตรวจสอบข้อเท็จจริงแค่ว่าโอเคมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่เรื่องของการตรวจสอบจริยธรรมเนี่ย
ครับ เออ
มันก็เป็นเรื่องของคนไปยื่นร้องต่อประธานสภาเพื่อดำเนินการตรวจสอบได้
ครับ การตรวจสอบจริยธรรมต่อสสที่กล่าวเท็จกลางสภานั้น
ค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งจะต้องมีคนอื่นมีต้องมีคนไปยื่นร้องเรียนต่อประธานสภา
ค่ะ
เพื่อดำเนินการตรวจสอบเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าไอ้ที่ไปสอบมาแล้วเนี่ย สรุปไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะไปกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จ่ายเงินสส
ค่ะ
ตามที่คุณวิสารได้กล่าวอ้างในที่ประชุม จบเรื่องนี้
ค่ะ
แต่คนถามว่าอ้าวแล้วแสดงว่าคุณวิสารโกหก
ใช่
จะเอาผิดจริยธรรมได้ไหม
ค่ะ
คุณหมอสุกิจบอกว่า ถ้าจะเอาผิดคุณวิสารเนี่ยต้องมีคนมาร้องแล้วก็สอบกรณีคุณวิสารโกหกกลางสภา
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ามันผิดจริยธรรมหรือเปล่า อันนี้ต้องรอคนมาร้อง
อืมอันนี้
ต้องเป็นการสอบอีกทีหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าบูมเมอแรงค่ะ
เออ ขว้างไปยิ่งกลับมาเร็ว มันเป็นกรรมเหมือนกันนะ
เป็นกรรม
เออคือต่อไปผมเสนอฮะท่านประธานชวนฮะตั้งเครื่องจับเท็จไว้คู่กับไมโครโฟนในสภา
ค่ะ ดิฉันว่าเครื่องพังเพราะเสียงมันจะดังตลอดเวลา
คือจะพังตั้งแต่ท่านประธานที่เคารพตืดคือใจไม่ได้เคารพไงนะ
<laughs> ค่ะ
ในบ้านเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นเรื่องการเมืองวันนี้นะแล้วยังมีเรื่องเดี๋ยวสนามเลือกตั้งโอ้วันนี้น่าสนใจมากนะประชาธิปัตย์ตกลงเนี่ยส่งหรือไม่ส่งยังไงเขตหลักสี่วันนี้มีคำตอบแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่